หลายคนสงสัยว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยทางดินแล้ว ทำไมต้องฉีดปุ๋ยน้ำด้วย ใส่แค่ทางดินอย่างเดียวมันไม่พอหรือ วันนี้ครูเสมียนเพชรเมืองเลยมีคำตอบให้ครับ เราใส่ปุ๋ยทางดินครับ พืชจะได้กินก็ต่อเมื่อครับ รากอุดมสมบูรณ์ ไม่เป็นโรค มีขนรากที่จะสามารถดูดซับเอาธาตุอาหาร แล้วก็ลำเลียงขึ้นไปปรุงอาหารที่ใบได้ เท่านั้นถึงจะกินได้นะครับ แต่ในกรณีครับพืชของท่านมีเชื้อราทำลายรากครับ รากป่วยไม่สามารถที่จะดูดกินอาหารได้ ท่านจะใส่ปุ๋ยทางดินเท่าไหร่ครับ พืชก็ไม่สามารถที่จะกินได้ เปรียบเหมือนกับคนเรานั่นแหละครับ ป่วยใช่ไหมครับ ก็ไม่สามารถที่จะกินอาหารทางปากได้ เขาก็ให้น้ำเกลือเหมือนกันครับ พืชก็เหมือนกันครับ แต่ถ้าหากว่าเราฉีดปุ๋ยน้ำช่วยนะครับ อย่าลืมนะครับ พืชนะครับ กินอาหารทางดินนะครับ 70% แล้วก็กินทางใบทางลำต้นเนี่ยถึง 30% ด้วยกันนะฮะ เวลาเราพ่นปุ๋ยน้ำเข้าไป ซึ่งปัจจุบันนะครับเขาพัฒนาได้ไกลมากๆ ก็คือครับ เมื่อพ่นเข้าไป พืชสามารถที่จะนำไปกินได้เลย เป็นธาตุอาหารได้เลยครับ ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสง ซึ่งเขาเรียกว่ากรดอะมิโนนั่นเองนะฮะ พืชของท่านรากจะอยู่ในสถานะไหนครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออกน้ำท่วมแห้งแล้งครับ แต่ถ้าหากว่าเราครับพ่นลงไปทางใบเนี่ยเขาจะได้กินทันที ยิ่งถ้าพืชของท่านนะครับ แข็งแรงรากสมบูรณ์เขาก็จะดูดธาตุอาหารขึ้นมาได้ แล้วก็พ่นทางใบเขาก็ได้กินอีก เขาก็จะได้กินเต็ม 100% เลยทีเดียวครับฉะนั้นถ้าหากว่าท่านนะครับ ใส่ทั้งทางดินด้วยนะครับ แล้วก็พ่นให้อาหารทางใบด้วยครับ เขาจะได้กินครบสมบูรณ์แบบ นะฮะ โอเคนะครับ ท่านไหนสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้ แล้วครูเสมียนก็จะมาให้คำตอบทุกๆท่านนะครับ ถ้าท่าน ชอบใจก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายเลยนะครับ ครูเสมียนไม่ได้หวงลิขสิทธิ์นะฮะโอเค พบกันคลิปต่อไป สวัสดีทุกท่านครับ